ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบ้านภาชี ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมทางบ้านภาชีโปรดนำสิ่งของและสัมภาระท่านนำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนนะครับ เราจอดเทียบชานชาลาที่ 8 เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 71 รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานี ขบวนรถนี้ออกจากสถานีชุมทางบ้านภาชีไปแล้วจะอยู่รับส่งท่านผู้โดยสารสถานีสระบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ
สระบุรีเป็นสถานีต่อไป